เครื่องซักผ้านะครับ เออ มาร่วมลุ้นกันนะ เราดวงดีเราก็ได้โชคใหญ่นะครับดวงดวงยังไม่ถึงข้าวก็
รถดนตรี
ยังไม่ดีก็รางวัลอาจจะเล็กลงไปนะครับ
ไปพี่ก่อนบ่ ไปเบิ่งไงนี่ก่อน
นี่นะครับมีข้าวสารมีมาม่าครับปลากระป๋องเนี่ยนะไม่ต้องกลัว
ร่วงตัง
พวกนี้ไม่ต้องไปจ่ายตลาดนะครับมาที่นี่ถือว่าจ่ายเป็นตลาดไปในตัว
ผมมีตัง
ใช่ไหม มาที่นี่นะครับถือว่าท่านได้มามาจ่ายมาจ่ายตลาดไปในตัวนะครับ <laughs> มีข้าวมีน้ำปลาพร้อมขาดน้ำมันเนอะแม่หลวงพี่ไม่เอาน้ำมันมา ครับตอนนี้รู้สึกจะ วงสับปะรดนะครับ จะได้วอร์มเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยว ผู้ใหญ่พรผู้ใหญ่ปูกำนันไปเหมาให้ห้ารอบเต้นฟรีคืนนี้ เออ
สิบรอบไปเลย ดีนะไม่มีตังมา
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับร่วม
ดีเด้ผมมีตังมาอีกคันที่เขาจะเอาเด้
ร่วม มีนะครับ
คันที่เขาเอานี่คันนี้ เดี๋ยวคันนี้ผมเอา
อ่านี่นะครับรางวัลที่หนึ่งคืนนี้ออกแน่นอนสามทุ่มบนเวทีใหญ่นะครับเวฟสีแดงกับ
รางวัลที่หนึ่งออกแน่ครับนี่
เอ่อตู้เย็น
ตู้เย็นรางวัลที่สอง
แล้วก็เครื่องซักผ้าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เข้าลงมาแล้วนะครับ
เออ
สามรางวัลใหญ่นี่เดี๋ยวลุ้นลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้นะครับโดยเฉพาะเวฟนี่ผมการันตีได้เลย
จักรยานก็มีจักรยาน จักรยานก็มี ออกแน่ๆออกแน่ๆ
ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงป้ายแดงนี่ครับ เออ
ว่า
เป็นป้ายแดงไม่ต้องกลัวนะครับไม่ใช่ว่ารถทำสีมาของใหม่นะครับแกะกล่องเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมอเตอร์ไซค์นะครับบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือขวามือของท่านนะครับยังเหลืออีกประมาณเจ็ดสิบกว่าใบตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันบนเวทีใหญ่บนเวทีลำวงนะครับว่าใครจะ ได้รางวัลนะครับก็ขอสวัสดีครับคุณเท่นะ วันนี้ถือว่า เอ่อฝนไม่ตกก็ได้เจอหน้าเจอตากัน
ตังค์ได้เอามา
นะครับได้มาเที่ยวงานบุญงานกุศลกันของวัดตะบังทองสนา
โอ้ที่นอนก็มี
นะครับโดยเฉพาะน้องปูน้องปูแก้บนนะคืนนี้
หลากหลายจักรยานก็มี
หลังจากเมื่อเมื่อวานนี้ เขาได้บนไว้นะครับ
มอไซค์มีแล้วที่บ้านไม่รู้อยากจะได้จักรยานอ่ะ
นี่นะครับมาร่วมลุ้น ไหทองของเรา
อยู่ในไหอยู่ในไห
ถามถามถามที่ผู้ถามน้องผู้ชายข้างๆนี่ว่าจะเอาพัดลมหรือจะเอา เออ
จะเอาพัดลมหรือจะเอาเบอร์
ทุกไหมีรางวัลทุกไหมีรางวัลดูนะครับ
เอา ตอนนี้กำลัง
ทีมงานเป็นยังไงสถานการณ์
ล้วงไห ทองพาโชคที่วัดตะบังทองสนา
ข้างหลัง เออนี่นะครับ นี่เขามาแอบมองตั้งนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จผมว่าจักรยานหรือพัดลมนี่
พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง ช่วยอุดหนุน หรือว่างาน
เดี๋ยวก่อนให้
ประจำปีของวัด
ให้ท่านท่านล้วงกันไปก่อนเขาก่อน
ถ้า จัด ดีถ้ามีคนนั่นจะได้ปีหน้าเราจะได้จัดงาน มโหสถสมโภช
อ่าดนตรียังไม่ได้เล่นใช่ไหม อ๋อดนตรี test เสียงเฉยๆนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาทางนี้ก่อน เออรางวัลยังอยู่อีกเยอะนะ
โอ้
เพราะว่าดนตรีเขาเดินทางมาไกลนะครับแล้วไปเจออุปสรรคฝนเล็กน้อยเลย test เสียงแล้วยังไม่เอาจริงทดสอบดูก่อนนะครับ
โอ้ได้น้ำปลาด้วย
อ้าวผู้ผู้ใหญ่พรเดี๋ยวช่วยสักครู่หนึ่ง
ได้หลายๆอย่าง อันนี้ล้วงไห
เดี๋ยวไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อน
ที่งาน
<laughs> ทุกคนหัวเราะ
ประจำปีวัดตะพังทองสนา
จบน้อยก็อย่างเงี้ยภาษาไทยไม่แข็งแรง
วันนี
ถ้าภาษาอังกฤษพอได้นะครับ
้คน มาอุณาฝาข้าง
ถ้าภาษาเขมรยิ่งโอ้
แต่ฝนเป็นอุปสรรคก็ยังมีผู้คนหลั่งไหลมากันทั่วสารทิศ
เออภาษากำกวมนิดหน่อยนะครับเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงอย่าถือสานะครับคำพูด
มี ไหทองพาโชค มีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์มีหลายๆอย่าง
อ้าวบัตรใบละยี่สิบคูปองนะครับคูปองล้วงไหนะครับส่วนบัตร รางวัลมอเตอร์ไซค์ยังอยู่นะครับเหลือเหลืออีกนิดเดียวนะครับเหลืออีกนิดเดียวเหลือเท่าไหร่เอ่ยคณะกรรมการ ไม่ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยแล้วเหลือเก้าสิบแปดไอ้เก้าสิบเจ็ดใบที่ผมเห็นตอนนั้นนะ ใบละร้อยนะครับเลือกบัตรได้นะครับแต่เลือกสีไม่ได้นะครับมอเตอร์ไซค์เรา เพราะเราเอาสีแดงมาให้แล้ว
มอเตอร์ไซค์เลือกสีไม่ได้
เออ
มีมอเตอร์ไซค์มีตู้เย็นมีข้าวสาร
ครับ บัตรมอเตอร์ไซค์นะครับสี่ละ
มีเครื่องครัวทุกชนิด พ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าคนอุนาฝาข้าง
ฮัลโหล ผู้ใหญ่กล้าไมค์ตัวนี้เสียงไม่ดีเลย เออ
ไฟเสียงไม่ดีก็เปลี่ยน
ครับเดี๋ยวมาพบกับ วงสับปะรดนะครับบนเวทีลำวงย้อนยุค แต่ก่อนจะเปิดทำการแสดงนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับมาร่วม ล้วงไหนะครับมาร่วมลุ้นโชคกันก่อนอ้าว
โอ้ยฝนตกฝนตก
พัดลมออกอีกแล้วนะครับเบอร์สองสามห้านะครับ
ฝนตกเว้ย
นี่นะครับเป็นพัดลม
ฝนตก
พัดลม จากการล้วงไหนะครับคืนนี้อันนี้คุณพี่อยู่ที่ไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ย เอออันนี้มาจากไหนเอ่ย มาจากไหน
จากกรุงเทพ
ผมว่าแล้วนะเพราะผมเห็นในทีวีบ่อยๆอยู่สระนานี่เอง เอออ้าวได้รับพัดลมไปนะครับ เออถือว่าโชคดี ลงล้วงหรือยัง เนาะผมพูดไม่เป็นผู้ใหญ่กล้าแปลภาษาให้หน่อย พม่า
อะไร
เออเอาช่างตีแม่ไม่ท่านเห็นเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะครับรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเราถวายมือนะครับเป็นการ
เชิญครับเชิญจ้า เสร็จแล้ว
โชว์สเต็ปนะครับผมที่พวกเราทีมงานนะรำวงย้อนยุคร่วมสมัยนะครับ
ลำโพงไงรู้จักหมดแล้วมามาที่เดียวกันเหรอ
เต็มรูปแบบ ในช่วงนี้นะครับเรามาดูแบบรูปแบบของการโชว์วงโชว์สเต็ปแดนเซอร์สาวสวยกัน
มาที่เดียวกันเหรอ ชื่อ อ๋อ คนไหนที่ว่ายังไม่มีผัวแล้วคนไหนยัง
จัดหนักในค่ำคืนสุดท้าย กับพวกเราทีมงาน แอล ดี โอ แอน Audio นะครับและก็สับรถแบนโทสายแก้วครับ
คนไหนยังไม่มีผัวเนี่ย เนี่ยนะ
ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับกับพวกเราทีมงานสับปะรดแบนด์จังหวัดสระแก้ว ระบบเสียงแอนออดิโอ จังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยทีมงานน้อยแดนเซอร์จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมและความสนุกสนานความสวยงามด้านหน้าเวทีในรูปแบบของสเต็ปแดนเซอร์สาวสวยกับพวกเราทีมงานได้โอกาสนี้เชิญครับ ความสุขของท่านคืองานของเราครับ สี่ชั่วโมงต่อจากนี้ไปพบกับความสวยงามความสุขสนานกับพวกเราทีมงานครับ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าสิจูงแขนลูกหลานเจ้าไปเบิงเสียงพิษเสียงแคนยังข่าวอยู่จนจนมันสิเศร้าแม่นจังไดเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ส่งมอบความสุขในค่ำคืนสุดท้ายกับพวกเราสับปะรดแบนด์ระบบเสียงดีเจตรงนี้จังหวัดชลบุรีครับจากทีมงานแอนออดิโอ พร้อมด้วยแดนเซอร์สาวสวยครับน้อยแดนเซอร์อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ รอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
เปิดฟอร์มแล้ว มีนางรำอยู่แปดสิบคน องค์การทหารที่วัดตะพังทองสนา
เติมน้ำมันตะเกียงแล้ว
เดี๋ยวมีพิธีมอบตังค์อ่ะเขาจะมอบตังค์อ่ะ ใครจะมอบอ่ะ มันจะมีคนมามอบตังค์แล้วเดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปก็ได้แล้วส่งให้ผมที ถ่ายรูปก็ได้ละถ่ายรูปก็ส่งให้ได้อยู่ถ้าถ่าย วิดีโออ่ะมัน ได้หรอก ถ่ายตอนพิธีมอบเนี่ย แบบวิธีมอบแล้วก็ถ่ายรูปก็ได้นะได้อยู่ ของไอ้กาของไอ้ของไอ้กามันถ่ายไว้หมดอ่ะ ได้อ่ะ ของผมเป็นคนมอบ อ๋อ เข้าใจเปล่าผมเป็นคนมอบ ไอ้ไอ้กาเป็นคนรับแล้วแกแกถ่ายแล้วแกส่งวิดีโอให้ผมส่งส่งให้ผมหน่อย ส่งไอ้ส่งรูปหรือส่งวิดีโอ ทั้งรูปทั้งวิดีโอถ่ายอะไรมาน่ะ อ๋อแบบเอาเอาข้างๆเอาแบบที่ว่าถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยอะเหรอ ได้ทั้งนั้น แบบ จะถ่ายวิดีโอมาก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ ส่งให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะส่งเข้าบริษัทให้เขาดู อ๋อ เข้าใจเปล่า แบบว่า ถ่ายวิดีโอ ด้วย อ่า ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปด้วย ก็ถ่ายวิดีโอส่งไปทางวิดีโอก็ได้ ถ่ายถ้าถ่ายไปเยอะเนี่ยส่งได้อยู่ ได้ ถ้าถ่ายเยอะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปแล้วส่งมาแล้วผมจะส่งเข้าบริษัท แต่ไม่รู้มีมันจะมีคนถ่ายหรือเปล่าคนถ่ายมีแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะส่งไลน์ผมหรือเปล่าไง มีไลน์หรือว่ามี มีของที่กลางขึ้นอยู่ในเครื่องผมอ่ะ ไลน์หรือว่าเฟซ เฟซอะไรส่งมา ที่ว่าแชทนะนะ มันขึ้นเดี๋ยวผมเปิดเจอเดี๋ยวผมส่งเข้าบริษัท เออแชทเราค้นหาได้
ขอบพระคุณด้วยนะคะช่วงนี้เหมา
เพราะว่าผมเป็นคนมอบตังค์ไง ช่วงพวกสสมานี่ไงเนี่ย มาแล้วเนี่ย
ไปด้วยกันนะสำหรับคุณทองมีวงทาด้วยกันครับขอให้ร่ำให้รวยด้วยกันสำหรับรอบเหมาด้วยกันครับ รอบต่อไปของคุณพี่สมปองสะอาดศรีนะครับผมนะน่าจะอ่านถูกนะเขียนมาแบบนี้นะครับประทานอภัยด้วยอ่านไม่ผิดอ่านถูกยังไงก็ประทานอภัยด้วยแล้วกันครับนะฮะเหมามาห้ารอบด้วยกันในจังหวะสามชามันมันอยู่ชลบุรีต้องไปแถวแถวบางปะกงสักนิดหนึ่ง
บางปะกงฮะ
รักจางที่บางปะกง ไฟพะวงลมเฝ้าสาเจ้าบางประกงพาลงลงเด้อเบื่อหาโอเวรกรรมจำพระจากไปไกลตาในอุราระทมตรงไหม โทษจะเบินกี่มองโทษจะมองที่เมืองผ้าพัดกันเปื้อนน้ำก็เลือนลางไกล พี่ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมี แฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องเลือกเรือบน นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามขาวขาวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดร้อง บางบางคนก็นึกถึงลงใจน้องก็คงเลิศละเกอปากน้ำแข็งไหลขึ้นก็เจอก็จางใจน้องหน้าอ่างรักจังเลยจังจังก่อนใจนาเรือสวยสดวงหดดังลำน้ำพี่คืนพายช้ำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือพอละแม่กันดางามงอนวันลงพ่อโสธรตกใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงเดินสู่พี่ยังคอยพระดู
มีเหรียญสิบไหม
บางประกง
เหรียญสิบสักร้อยไหม
บางประกงน้ำเธอถึงคุณมาลองใจน้องก็คงเหลือละเกินปากน้ำเค็มและขึ้นก็จืดก็จางใจน้องหน้าอ่างรักจังเลยจังจากก่อนใจนาเรือสวยสดวงหัวดังลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือพอละแม่กันดางามงอนวันหลวงพ่อนุ้ยจงปลดใจพี่ยอดโอ้โห เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดโลกได้ยินเพลงร้องน้องจงเดินสู่พี่ยังคอยพระทูอยู่ที่บางปะกง รอบที่สองกับสามสิบยังแจ๋ว ก็สาวอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิติ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย เป็นเรื่องตักและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาบอย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยของน้องตาแก้ว ว่าโทษใครจะเชื่อโอ้แม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋วแม่เจ้าสักจนห้าสิบ โอ้แม่มะพร้าว น้องเอ๋ยมามันละเอาเมื่อตอนสามสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบโตแม่แก้มซองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณพี่สาวแล้วกันนะ มาสอนไว้แต่เชื่อพ่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋วโอ้โหแจ๋วสักจนหน้าจีเอวมาโอ้แม่มะพร้าวเนื้อขับน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบโตแม่ยังซองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย ช่วงนี้ขออนุญาตหยุดรอบไปก่อนแล้วกันครับนะ